สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะคะ แล้วก็น้องหมูนุ่มนั่นเองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในเดือนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ครูจะสับไพ่ให้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ เป็นตัวแทนของ สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะอ่ะน้องก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง เอ้า ทำร้ายแม่ทำไมล่ะ แม่ทำงานอยู่ <laughs> โอเคนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตำแหน่งแรกนะคะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายค่ะ คือตำแหน่งวินาศค่ะนะคะ โอเค เรามาดูในเรื่องของตัวตนกันก่อนเลยนะคะ ตัวตนไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ บ่งบอกอะไรนะคะ บ่งบอกว่าในเรื่องของการ ความรู้สึกนึกคิดของคุณ หรือว่าในเรื่องของการจัดสรรการวางแผนเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณทำได้ดีนะคะ ในเรื่องตรงนี้ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของภาวะอารมณ์ด้วยนะ คือคนวันพุธเองบางครั้งคุณจะเป็นคนที่เป็นกลุ่มธาตุน้ำคุณจะมีความหวั่นไหวเยอะ เช่นบางทีใครพูดอะไรขึ้นมา หรือว่าคุณแบบฟังขึ้นมา คุณจะมีความรู้สึกว่าคิดเยอะคิดมากนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความรู้สึกว่าเออมันแบบรู้สึกว่าทำให้เกิดปัญหาคุณก็พร้อมที่จะตัดนะคะ ออกไปนั่นเองนะคะ อ่ะมาเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องหมูนุ่มขยับไปแล้วอ่าโอเคนะคะ ทีนี้ขยายเพิ่มเติมนะคะ ส่วนในเรื่องของงานอ่ะตัวตนของคุณเข้มแข็งละ ต้องเข้มแข็งแน่นอนเพราะอะไรคะ เพราะว่าในเรื่องของงานเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงค่ะเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ งานหนักแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะค่ะ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน รวมถึงในเรื่องของหัวหน้าด้วย เพราะตำแหน่งสุภะก็ขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การขัดแย้งการทะเลาะกันค่ะ ก็คือจะเป็นการทะเลาะกันอาจจะเป็นในเรื่องของทัศนคติ มุมมองการทำงานที่ทำไม่เหมือนกัน คือบางครั้งตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ ถูกเอารัดเอาเปรียบบ่อยๆ ทำให้บางครั้งบางคนเนี่ยเขามาใช้คุณหรือบางทีคุณอาจจะทำเกินหน้าที่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีความเกรงใจกับคุณเท่าไหร่ พอในเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกกล้าพูดขึ้นมา หรือบางทีคุณอาจจะกล้าโต้แย้งหรือขัดแย้งกับเขามันเลยทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะ ทีนี้จะต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของการทะเลาะ ถ้าเกิดไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่คุณจะทะเลาะในเดือนนี้ คุณอาจจะสู้เขาไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าขึ้นมาตำแหน่งอลีมันเหมือนถึงการสูญเสีย ส่วนตำแหน่งวินาศก็ขึ้นมาว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะต้องเสียอะไรบางอย่างไป ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะทะเลาะ หรือว่าคุณแบบเอ๊ะจะมีปัญหาคุณอยากจะเดินเข้าไปแล้วถามเขาเลยเนี่ย คุณต้องใจเย็นๆ นับหนึ่งถึงสิบ ถ้าเกิดเบรกอารมณ์ตัวเองไม่ได้ให้นับหนึ่งไปถึงร้อยเลยนะคะ แต่ว่านะมีเรื่องชื่นใจแล้วจ้า เดี๋ยวอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมครูปิ๊งทายแบบไม่มีอะไรดีเลยอ่ะมาดูตำแหน่งกดุมภะขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีค่ะในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับการเงินเนี่ยคุณมีเงินใช้สบายๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เงินหรือว่าได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงในเรื่องของมรดกการรอคอยอะไรบางอย่างจะประสบความสำเร็จนะคือเสกเงินได้แล้วก็รวมถึงคนที่ทำเรื่องกู้ไม่ว่าจะเป็นกู้บ้านกู้รถนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นในเรื่องของภาระผูกพันระยะยาวแล้วคุณมีความรู้สึกว่ากังวลหรือว่ามันจะได้หรือไม่ได้เนี่ยอันนี้คือในเดือนนี้มันขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็ตำแหน่งลาภะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการที่ ทำอะไรใหม่ๆความสำเร็จก็คือจะเกิดขึ้นนะถ้าเกิดใครมีการวางแผนที่จะกู้อย่างเงี้ยอันนี้คือดีเลยขึ้นมาสวยงามมากๆทีนี้ต้องระวังนิดนึงละกัน เงินจะหมดไปกับอะไรนะคะเงินจะหมดไปกับในเรื่องของการใช้จ่ายของคุณนี่แหละแต่ต้องระวังค่ะนะคะเพราะว่าคุณเองเป็นคนที่จ่ายแบบไม่คิดคือบทจะจ่ายทีคือจ่ายหนักจ่ายเยอะนะคะส่วนนะสิ่งที่ต้องระวังก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณจะต้องเสียเงินให้กับคนใกล้ตัวนะคะคือเสียเงินด้วยความพิศวาสอะไม่ได้แบบเอ้ยใครจะมาเอาเปรียบเรานะแต่เพียงแต่เอาเราอาจจะมีความรู้สึกเอ็นดูเขาใจดีกับเขาอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยแบบเนี้ยพอคุณสบายคุณก็อยากจะโอบอุ้มทุกคนนะแต่กลับกลายเป็นว่าอาจจะทำให้เงินเก็บของคุณล่อยหลอได้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งสหชาติในเรื่องของเพื่อนค่ะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันเพราะว่าสหชาติเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรเพื่อนส่วนใหญ่ที่เข้ามาไม่จริงใจกับคุณ ตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจคนง่ายบางทีเจอใครที่มาพูดดีกับคุณหน่อยคุณจะมีความรู้สึกว่าเออเขาก็ดีกับเรานี่หว่าคุณก็ไม่ได้ระมัดระวังอะไรแต่ว่าหารู้ไหมคะนะคะว่าจริงๆแล้วคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยมันเหมือนกับเขาอาจจะ ต่อหน้าดีแต่ลับหลังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องความลับอะไรต่างๆอย่าไปพูดอย่าไปแพร่งพรายนะถ้าเกิดดีที่สุดคือเก็บไว้กับตัวต่อให้อึดอัดแค่ไหนดีกว่านะคะเพราะว่าขึ้นมาถ้าเกิดพูดขึ้นมามันจะมีปัญหาแล้วก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่มันเกิดขึ้นด้วย ส่วนต่อมาค่ะนะคะในเรื่องของเอ่อเพื่อนไปแล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของงานบ้างดีกว่างานมีเกณฑ์ที่จะได้ไหมงานมีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะแต่กลับกลายเป็นว่าในเรื่องของการได้งานครั้งนี้อาจจะมีในเรื่องของการสูญเสียอะไรบางอย่างไปเช่นบางคนได้งานใหม่แต่ว่าเงินเดือนอาจจะลดลงหรืออย่างที่สองคุณได้งานที่เงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่คุณอาจจะเดินทางไกลขึ้นเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าพูดถึงในเรื่องของการเดินทางอ่ะ เดินทางใกล้ๆไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเดินทางไกลเนี่ยอาจจะมีปัญหารวมถึงในเรื่องของการที่คุณมีการวางแผน อาจจะเดินทางไปไหว้พระนะคะ หรือว่าไปท่องเที่ยวไปที่ไกลๆแบบนี้ อันนี้คือไม่ได้ไปแน่นอนนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยไพ่เป็นรูปแบบนอนโรงพยาบาลแบบนี้ต้องระวังนะ ช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่นะคะ อย่าเพิ่งเที่ยวละกัน อยู่นิ่งๆไว้ก่อน ส่วนตำแหน่งพันธุค่ะในเดือนนี้ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดี หมายถึงอะไรคะ ญาติพี่น้องความสัมพันธ์คนในครอบครัวอันนี้คือดี happy มาก สวยงามมาก แล้วก็รวมถึงในเรื่องของที่อยู่อาศัยของคุณที่อยู่อาศัยก็คือค่อนข้างที่จะส่งเสริมคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมนะคะ เอ๊ะอยากจะทำยังไงดีเป็นการเสริมที่อยู่อาศัยนิดนึงแล้วกันนะ ให้คุณเน้นนะคะในเรื่องเกี่ยวกับสีแดง นะคะหลักง่ายๆเลยนะถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ากระตุ้นในเรื่องของการที่จะเสริมในเรื่องของการเงินหรือทำให้เหมือนกับบ้านเนี้ยอยู่แล้วรวยเงี้ยให้คุณเน้นสีแดงอาจจะไปซื้อกระถางต้นไม้ที่มีลักษณะสีแดงหรือว่าซื้อกระเป๋าตังมาแบบนี้มาพกมาพาก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาพันธุมันจะต้องเป็นสิ่งที่มันวางอยู่ที่โต๊ะหรือว่าจะต้องเป็นสิ่งที่แบบมันอยู่ที่บ้านก็ลองดูแล้วกันนะอะไรที่เป็นสีแดงอะไรที่เป็นมงคลเนี่ยอันนี้คือเหมาะกับคุณมากๆดีมากๆเลยนะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะนะคะบุตรหลานบริวารค่ะต้องระมัดระวังนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งมีเกณฑ์ที่เหมือนกับคุณจะต้องแบบควบคุมหรือว่าคุณอาจจะต้องแบบใจแข็งกับเขาอะหรือบางคนเลี้ยงลูกบางทีอาจจะใจดีมากเกินไปปล่อยปละละเลยหรือแบบให้เล่นโทรศัพท์มากเกินไปจนแบบเขาเสียนิสัยมันเกิดทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากความใจดีของคุณเป็นตัวตั้งอะฉะนั้นในเดือนนี้คุณจะต้องเล่นบทโหดรวมถึงคนที่นะคะเป็นเจ้านายแล้วมีลูกน้องด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ได้คุณต้องบอกตรงๆเลยถ้าเกิดคุณแบบอารมณ์อร่วยเขาเนี้ยอันนี้ก็คือผลเสียมันจะกระทบมาที่ตัวคุณทั้งหมดนะคะส่วนในเรื่องของไอเดียใหม่ๆการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าขึ้นมาสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตั้งใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจออนไลน์หรือหารายได้ช่องทางอื่นเนี่ยขึ้นมากำไรมันจะไม่ค่อยดีต้องวางแผนนิดนึงละกันนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งอริครูบอกไปแล้วจะขัดแย้งจะทะเลาะมีปัญหาและปัตตานีค่ะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการที่จะทะเลาะกับคู่เกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองนะคะโอ้เรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครเนาะก็ต้องระมัดระวังแล้วกันนะคะส่วนความสัมพันธ์มันก็เลยทำให้แบบมีในเรื่องของการทะเลาะแล้วก็อึมครึมอะค่ะเป็นสงครามเย็นต่างคนต่างอยู่ในมุมสงบของตัวเองแต่ก็ไม่พูดไม่คุยกันถึงแม้จะอยู่ใกล้กันนะคะส่วนคนที่เป็นรักระยะไกลยิ่งไปใหญ่เลยนะคะช่วงนี้อาจจะดูแล้วคุณทั้งคู่ห่างเหินกันนะหรือว่าเขาเองอาจจะไม่ค่อยสนใจคุณเท่าที่คุณตั้งใจและคุณคาดหวังเอาไว้นะคะส่วนต่อมาคนโสดบ้างดีกว่า ไหนดูซิ คนโสด โอ้โห ขึ้นมาไม่มีใครเข้ามาเลยอะนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะคุณค่อนข้างที่จะเลือกเยอะนะคะ คุณมีในเรื่องของมาตรฐานหรือคนที่ชอบอยู่แล้ว ว่าคุณชอบคนสไตล์นี้ประมาณนี้แบบแผนแบบนี้ เลยทำให้เดือนนี้นะคะ คุณโสดต่อไป ถึงแม้คุณจะพยายามเช็คเรตติ้งหรือพยายามที่จะแบบเปิดใจเอาเข้าจริงมันจะไม่เจอคนที่ใช่อะนะคะ ฉะนั้นในเดือนนี้ก็ตามนี้ก่อนละกันนะ อย่าเพิ่งไปฝืน แต่ถ้าเกิดแบบคุยทั่วไปโดยที่คุณแบบว่าเหมือนกับเขาเข้ามาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรอ่ะลองเปิดใจลองคุยดูนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งมรณะค่ะขึ้นมาไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ ตำแหน่งมรณะขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับสุขภาพค่ะ แต่ว่าถามว่าสุขภาพอ่ะจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไร คุณจะมีปัญหาสองส่วนนะคะ อันดับแรกจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสายตานะคะ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของอาการปวดเมื่อยนั่นเอง ทางที่ดีที่สุด ถ้าเกิดมันยังไม่เป็นแล้วแบบ อยากจะแก้เคล็ดอยากจะเสริมดวงเสริมแบบนี้ก็คือให้ซื้อในเรื่องของวิตามิน หรือว่าอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่ที่บำรุงร่างกายแบบนี้เข้ามานะคะ ก็จะทำให้ดีขึ้นนะคะ ส่วนเพิ่มเติมในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมนะ เกณฑ์อุบัติเหตุเดือนนี้ไม่มีค่ะ สบายๆนะคะ อาจจะมีแค่แบบเล็กน้อยทำของหล่นทำของแตกเล็กๆนะล้าวๆบ้าง โทรศัพท์มือถือถืออยู่ตกลงพื้นแบบนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของเกณฑ์ที่เป็นแค่เล็กน้อย สุดท้ายก็ซ่อมแซมได้ผ่านไปได้นะคะ ไม่ได้ถึงขนาดแบบเสียเงินเยอะ ส่วนนะคะตำแหน่งสุภาบอกไปแล้วนะคะ พูดถึงในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไม่มี แต่ว่าพอพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ในเดือนนี้คุณไม่ค่อยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอะเกิดอะไรขึ้นนะอาจจะเรื่องของเงินนี่แหละ คุณอาจจะขอ คุณอาจจะตั้งใจหรือว่ามีการขอบนบานศาลกล่าวอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็คือยังไม่ได้ มันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกท้อนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณจะไหว้จริงๆอะมันจะได้ไหมมันได้ มันขึ้นอยู่กับคุณ เพียงแต่คุณเหมือนกับ ไม่ได้ใช้ใจนำเท่าไหร่ ไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องบูชาก็คือถึงสององค์เลย ก็คือจะต้องมีองค์ทั้งที่เป็นเพศผู้หญิงแล้วก็เพศผู้ชายนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ส่วนการทำบุญเสริมในเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะทำบุญเสริมเพิ่มเติมจะทำบุญเกี่ยวกับอะไร อ่า ถ้าเกิดทำได้ค่ะ ทำบุญบริจาคโลงศพแน่นอนเลย แล้วก็คนไหนที่มีเวลาไปวัดก็อย่าลืมที่จะไปถวายดอกบัวนะคะ ส่วนคนที่อยากจะบริจาคเงินให้เน้นไปในเรื่องของตัวเลขนะคะ ก็คือจากหน้าไพ่เลยเป็นเลขแปดกับเลขหก แปดคือพระราหู หกคือเงินทองค่ะนะคะ ปัญหาต่างๆ หรือต้องการที่จะเสริมกำลังในเรื่องของการเงินคุณใช้เลขนี้เป็นตัวกระตุ้นในเดือนนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งลาภะแล้วนะ พูดถึงในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภบอกได้เลยว่ามีแน่นอนนะ มีลุ้นนะคะ ขึ้นมาคนไหนจะให้โชคก็คือเป็นผู้ชายผู้หญิงแก่นะ จะนำโชคนำชัยมาให้กับคุณ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะ เลข เอ่อ เลขในเรื่องของวันเกิดนะคะ หรือว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่อะที่คุณเคารพที่คุณสนิทแบบนี้ อันนี้มีโอกาสที่จะนำโชคนำชัยมาให้นะคะ ส่วนในเรื่องของตัวเลขนำโชคที่ครูจะให้วันนี้นะคะ มาดูกันเป็นเลขไหนดี ดูซิ เลขนำโชคคือเลขเก้า แปด เจ็ด หกนะคะ ตามนี้เลย เก้า แปด เจ็ด หก นะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะของคนวันพุธ ถ้าเกิดยังไม่จุใจไปดูดวงฟรีกันได้ช่องทางหนึ่งที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ ส่วนช่องทางนี้นะ ใครอยากจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจ อยากจะให้ครูทำนายอะไรอื่นๆเพิ่มเติมในคลิปหน้าก็บอกกันมาได้เลย แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ